อ่าสวัสดีครับและนี่คือรายการ
มันเสีย
OPZ TV นะวันนี้เราจะมาเล่นเกม Arma สามกันนะแต่ว่าเราจะไม่มาเล่นแบบสาระนะครับเราจะเล่นแบบไร้สาระกันก็คือเราจะมาทดสอบระเบิด ซี โฟ ด้านหน้าของเรานะครับที่วางอยู่สามลูกนะไปเก็บมาได้นะครับ นะตอนนี้นะเราจะทดสอบกับเอ่อมอเตอร์ไซค์ห่างนะครับมอเตอร์ไซค์ห่างนะ ตอนนี้มี
มอเตอร์ไซค์ห้าง
เอ่อมีเพื่อนเราเล่นอยู่ด้วยนะคนนี้คุณ จี โอ นะนะฮะหน้าตานะถือปืน
สวัสดีครับ
เอ็ม เอ็กซ์ อยู่นะส่วนคนที่ขับรถอยู่ก็คือคุณแก๊ปนะผมอยากจะยิง ซี โฟ อย่างเลยครับ
คืออยากจะถามว่าถ้าผม inject ตอนนี้ <laughs> กูจะมีชีวิตรอดเหลือไหมเนี่ย
ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับคุณลองออกมาดิครับ
ได้อยู่ได้อยู่
โอเคโอเค อ่านะครับ อ่าทำการกดระเบิดเลยครับรถคันนั้นผู้แสนน่ารักนะครับ
ไป ผมไม่มีเลยเออผมไม่มีตัวตัวระเบิดระเบิดมือครับ
ลาก่อน
ระวังนะ
ไปแล้ว
ว้าว อ้าวใครตาย
กูตาย เรียบร้อยครับ
ไอ้กูตายยังไงวะ
กูบอกให้พวกมึงหมอมันโดนสะเก็ดระเบิด
เดี๋ยวมาแป๊บนึงเนี้ยเดี๋ยวกูมา
โอเคนะขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะเล่นอะไรไปเล่นกันเล่น ซี โฟ นะ บาดเจ้